ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วีรการนะครับ หมอวีนะครับ ศัลยแพทย์ตกแต่งที่ amara Clinic นะครับ ก็ความเชื่อที่ว่าใส่ซิลิโคนมา สิบ ปี แล้วต้องเปลี่ยนซิลิโคนหรือว่าต้องถอดออกเนี่ยฮะก็ไม่จริงนะครับ คือซิลิโคนทุกวันนี้ฮะเราก็ดีไซน์มาเพื่อให้อยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิตนะครับผมซึ่งมันก็มีซิลิโคนที่เราใช้กันมาเนี่ยฮะอย่างเช่นตัวเมนเตอร์นะครับก็ใช้กันมาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับการเสริมหน้าอกนะครับก็ด้วยเทคนิคปัจจุบันนะครับเราก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องนวดหน้าอกนะครับผมเพราะว่าการที่หน้าอกแข็งเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรานวดหรือไม่นวดนะครับหลักๆเนี่ยขึ้นอยู่กับความสะอาดของการผ่าตัดแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการผ่าตัดนะครับผม ก็สำหรับการเสริมหน้าอกนะครับมีความเชื่อที่ว่าให้นมลูกไม่ได้จริงไหมนะครับก็ไม่จริงเลยนะครับการเสริมหน้าอกเนี่ยสามารถให้นมลูกได้เป็นปกติเหมือนคนไม่ได้เสริมหน้าอกนะครับผม สำหรับขนาดซิลิโคนที่เหมาะสมกับคนไข้นะฮะก็ต้องมีการตรวจร่างกายนะครับเพื่อประเมินว่าร่างกายหรือหน้าอกของคนไข้เนี่ยสามารถรับซิลิโคนได้เต็มที่ไม่เกินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีความใส่ใหญ่เกินไปนะฮะก็จะมีปัญหาต่างๆมีความแทรกซ้อนต่างๆตามมาในระยะยาวได้นะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับสามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวหมอจะมาทำคลิปตอบคำถามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ